สำหรับใครที่มีอาการที่คิดว่าตัวเองเบื่อเหงา เศร้า แต่ไม่ถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าเป็นแล้วแต่ว่าคิดว่าควบคุมได้ ไม่อยากไปรับยา หรือว่าอยากหาทางออกแบบอื่นก่อน เพราะคิดว่าตัวเอง ยัง ใช้ชีวิตได้แล้วก็ดีขึ้นได้แค่ปรับอารมณ์ปรับสภาพจิตใจ พี่แนะนำร้านคลายกล้ามเนื้อชะลอวัย ซึ่งเป็นร้านของพี่เองนะ เพราะเป็นร้านของพี่เองพี่เลยแนะนำถูกนี่เป็นเลมอนค่ะ พี่จะใช้แบบนี้ นั่งคุยกับลูกค้าแล้วก็ใช้กินเลมอนที่ผสมเกลือสีชมพูเรานั่งคุยกัน แล้วก็ เราก็ได้รู้สึกรีแลกซ์กันเหมือนมาหาเพื่อนอะค่ะหลังจากที่คลายกล้ามเนื้อกระตุ้นกล้ามเนื้อกันเสร็จแล้วบางคนก็อยากมีอะไรพูดคุยกันต่อเหมือนว่าบางคนอะเขาทำงานจนเขาไม่มีเพื่อนเขาทำงานจนเขาไว้ใจใครไม่ได้เขาก็มาคุยกับพี่ ซึ่งพี่ก็น่าจะไว้ใจได้นะเพราะว่าพี่คงไม่เอาเรื่องของใครไปพูดกับใครหรอกเพราะว่าเรื่องมันเยอะพูดไม่หมดแค่นั้นเอง แล้วก็พี่ก็เตรียมน้ำเลมอนเนี่ยไว้สำหรับตัวเองอ่ะจิบเป็นชาสกัดเย็นนะคะเป็นชาเขียวเราจะได้รู้สึกดีเวลาเราคุยกับลูกค้าเวลาเราต้องการผ่อนคลายตัวเองด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอลูกค้าที่เขาเจอภาวะอะไรมาบ้างบางคนเราต้องฟังในเรื่องที่แบบว่า เขาเครียดมากอะไรเงี้ยแต่วิธีการถ้าเกิดว่าเจอแบบพี่จะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเจอแบบเคสหนัก ก็จะมีน้ำชาที่พี่บอกค่ะชาเขียวเลมอนสกัดเย็นเนี่ย แล้วก็มันจะมีม่านอยู่หลังที่ว่าหลังเตียงที่ลูกค้านอนใช่ไหมพี่ก็ขออนุญาตเข้ามาดื่มน้ำแป๊บนึงแล้วก็พี่จะส่วนเนี้ยพี่จะดื่มน้ำพี่จะพักพี่จะเบรกอารมณ์พี่จะถอนหายใจอะไรได้เลยเสร็จแล้วก็กลับมาหาลูกค้าที่เตียงต่อเพื่อดูแลแล้วก็พูดคุยกับลูกค้าต่อไป ลักษณะงานมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะคือพี่ต้องดูแลสภาพจิตใจแล้วก็กล้ามเนื้อเขาให้ได้นี่คืองานของพี่ ทีนี้ พี่อยากจะบอกว่าที่นี่มันจะเป็นที่ส่วนตัวสำหรับผู้หญิงนะเพราะฉะนั้น จะเอาเพื่อนมาก็ได้ให้เพื่อนมานั่งคุยก็ได้แต่ต้องเป็นเพื่อนที่น้องไว้ใจกันจริงๆต้องเป็นเพื่อนที่น้องไม่กังวลอะไรกับเขานะจะได้รู้สึกว่าบรรยากาศมันผ่อนคลายจริงๆไงไม่อยากให้รับความกังวลอะไรอีกเลยเมื่อเข้ามาที่นี่ เพราะฉะนั้น ที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่ทุกคนได้มาพักผ่อน ได้มาผ่อนคลาย ได้มารู้จักกับตัวเองเยอะๆว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่น้องมาหาพี่โดยที่น้องไม่มีเพื่อนมาสมมุติว่าน้องไม่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้ น้องก็จะได้รู้จักตัวเองน้องจะได้มีโอกาสพูดในเรื่องที่ตัวเองอยากพูดเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรง เพราะบางคนเวลาเขามีภาวะ เกร็งตึงเนี่ยมันจะส่งผลทางด้านกล้ามเนื้อทันทีซึ่งการทำงานประจำมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ก็เลยอยากจะให้ร้านเนี้ย เป็นร้านที่ช่วยผู้หญิงหลายๆคน ที่ได้ เจอกับปัญหา เจอกับความเครียด เจอกับความกดดัน ให้ได้มาผ่อนคลาย ให้ได้มาพักผ่อนนอนหลับ ต่อให้ไม่อยากคุยไม่อยากพูดอะไรหรือยังไม่พร้อมในการพูดคุยตอนแรก ก็ให้ได้มาพักผ่อน ให้ได้มานอนหลับ และให้ได้มาคลายกล้ามเนื้อแบบไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือจะเกิดความผิดพลาด เพราะอะไรที่เสี่ยงพี่จะไม่ทำ แล้วก็ พี่ไม่ใช่พนักงานประจำ พี่ไม่ต้องกังวลอะไร พี่ไม่ได้เป็นลูกน้องใคร เพราะฉะนั้นพี่เองเป็นคนที่ไม่ได้รับความกดดันอะไรมาเลยจากการทำงาน เพราะฉะนั้นที่พี่ดูแลทุกคนเป็นอะไรที่ออกมาจากความสุขของพี่ แล้วงานนี้ก็เป็นงานที่พี่ชอบ ได้อยู่กับกลิ่นน้ำมันหอมระเหย ได้อยู่กับแอร์เย็นๆ และกลิ่นหอมๆ แล้วก็สิ่งที่พี่ชอบ บรรยากาศที่พี่ชอบ แน่นอนว่าพี่ต้องมีความสุข เพราะพี่มีความสุข พลังในตัวพี่เนี่ยจะส่งผลไปให้ลูกค้าที่มาหาพี่ได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่พี่มั่นใจว่า พลังดีๆเนี่ย บางทีเนี่ย บางร้านเนี่ยเขาไม่มีแถมให้เรานะ แต่ถ้าน้องมาหาพี่เนี่ย นอกจากว่าการบริการที่ ค่อนข้างจะไม่เหมือนใคร น้องก็ยังได้รับพลังดีๆไปด้วย เพราะฉะนั้น มีเพื่อนที่ไว้ใจชวนเพื่อนมา ไม่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้ ก็สามารถมาเจอพี่ได้ เพราะว่าร้านพี่รับเฉพาะผู้หญิง รับลูกค้าทีละคน ความลับ ความกังวล หรือความเครียดของน้อง พี่ดูแลให้ค่ะ